ไฟมันจะตัดถ้าเปิดพร้อมกัน ก็ทีละตัว แต่ตอนนี้ตัวนี้ มันจะมันจะล้มก็เลยหยุดใช้ไปใช้ตัวนั้นตัวเดียวก่อน ใช่ แต่นี้พอมันจะเอียงมันจะล้มเงี้ย ก็เลยใช้การไม่ได้ คืออยากถมดินนั่นแหละเนี่ย ถมให้มันสูง ถมให้มันสูงเท่าเขาเนี่ย เท่าฝั่งนี้เท่าฝั่งนู้น ไม่ต้องเข้าอะไรคือถมให้มันแบบ ไม่อุ้มน้ำอ่ะ ไม่งั้นพออุ้มน้ำของเราแฉะมันก็ เอาอีกซุดอีกอยู่ดีอ่ะ เสร็จแล้วก็อยากได้แท้งแบบเนี้ยเพิ่มอีก ตอนนี้ใช้อยู่สามสิบเจ็ดบ้าน
สามสิบเจ็ดบ้านบางทีใช้พร้อมกันก็
ใช้พร้อมกันไม่พอ
ไม่ไหว
อืม หมด สเมิร์ฟก็ ทีนี้สเมิร์ฟก็ตกต้องเปิดทั้งวันนะ
อืม ก็ต้องสูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ในแท้ง
เออ
แล้วพอมันเปิดทั้งวัน
เนี่ยพื้นที่มันพอได้อีกไง อีกสักสองแท้งมันน่าจะได้อ่ะนะ
อ่าฮะ
เออ สามก็ได้เอาอยากได้สามอยู่นะ สักสามแท้ง มันก็ยังมีด้านหลังอีกใช่ไหมล่ะเนื้อที่อ่ะเนี่ยด้านหลัง เป็นไปได้ถ้าเราย้ายตรงเนี้ยเนาะไปตรงนั้นให้เต็มพื้นที่ตรงนั้นใช่ป่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นแท้งเพิ่มไปก็โอเค
อืม อืม
เนี่ยเป็นแท้งเพิ่มไว้ตรงนี้เรียงเลยแล้วขยับอันนี้ไปนู่นอะไรเงี้ยให้มันเต็มพื้นที่ไป
อืม
ตรงนี้มันต้องหลุดแน่นอน ก้อนเนี้ยหลุดแน่นอน เห็นไหมเนี่ยเซาะหมดเลย ไอ้ท่อเนี้ยหลุดเอาหลุดเอาเนี่ย พอหน้าฝนมาปุ๊บน้ำมาใช่ไหม ไอ้ท่อสีฟ้านี่ หลุดตลอด แล้วเราจะเอามันไปไหนอะหาทางย้ายไปไหนได้ ก็ไม่รู้จะทำไง